อันนากำลังทำอะไรอยู่
สุด อันนี้หัวปลาสุด
เออนากำลังให้อาหารปลา เอาขนมปังมาจากบ้าน เอาขนมปังมาให้ปลา
เนี่ย
อืม นี่มีเต่าญี่ปุ่นด้วย นะดูนกพิราบ นี่นกพิราบ <laughs> นกพิราบจะมากินอาหาร นี่ นี่ นกพิราบจะมากินอาหารด้วย
อืมอืม
นกพิราบมามองอาหาร
อะไรพูดดู
น่าจะเดินไปให้อาหารปลาตรงหน้าโบสถ์ใช่ไหม ฮะ อันน่าจะเดินไปให้อาหารปลา อืมปลาเดินไป
ไป จะไปต่อเลยอ่ะ ไม่ใช่กิ้งก่าเลย
เออไม่มีกิ้งก่าเลย
กิ้งก่าก็ไปไหนอ่ะ
อืม
น้ำใส่ดูกัน ไม่อัตตาตกตกจะตก ในแม่
อืม
อุ้ยนายพี่ขวานน้องพี่ร้อยเป็นเหนียวเจ้า
ไหนให้อาหารปลา
พี่ร้อยเป็นเหนียวหน้าเบ้า
อืม ไหนนะให้อาหารปลา อืม โอ้ปลาเต็มเลย
เมี่ยมเมี่ยม คนไม้กัดคนไม้ไม่มีเลยอ่ะ
อืม
นี่
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ จา นู่นเลย เอาตั้งยาตู้ ยกมือไหว้ด้วยสาธุ สาธุ